กราบสบายดีพี่ๆ น้องๆ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้กะกำลังสิเตรียมตัวไปตัดข้าวโพดเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่นครปฐมเนาะ มาตัดข้าวโพดเนาะ ตอนนี้กะ 6 โมงเนาะ 6 โมงปลายเนาะ กะเตรียมตัวสิออกไปตัดข้าวโพดแหละเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ อากาศแบบบ้านนอกบ้านนาเฮานี่เนาะ เสียงนกเสียงหนูพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้เป็นป่าเนาะ คลองน้ำ คลองน้ำ มีปลาอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิเอาเบ็ดมาตกอยู่เนาะ เอาเบ็ดมาตกเอาปลาเนาะ อันนั้นก็สิเป็นป่า บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ฝนมืดเนาะ คือฝนสิตกนี่ มื้อคืน วานคืนนี้ก็ตกอยู่เนาะ วานนี้ก็ตัดข้าวโพดไปนำ ฝนตกฮำไปนำเนาะ วานนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็กำลังให้ถ่ากันอยู่เนาะ คนยังบ่ทันได้มาครบเนาะ ยังถ่ากันอยู่ ยังเตรียมสิ่งเตรียมของนั่นแหละเนาะ บรรยากาศแบบบ้านบ่าวสุดาเด้อพี่น้องเอ้ย มันแบ บว่าเป็นบ้านนอกเนาะ แถวนี้เนาะ คือบ้านนอกนี่เนาะ แบบว่าคือแถวอีสานอีหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าบ่แม่นอีสานเนาะ อยู่นครปฐมเนาะ อากาศตอนเช้าๆ ฝนมืดมาแฮงอีหลี เป็นถนนหลักที่เพิ่นใช้เนาะ นี่ก็สิเป็นบ่อนบ่าวสุดาพักนี่เนาะ เป็นบ้านเฒ่าแก่เนาะ เป็นบ้านเฒ่าแก่ที่บ่าวสุดาพักหั้นนี่เนาะพี่น้อง เป็นกกมะเขือเนาะ ບໍ່ຄ່ອຍຢາກຫຍັງກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ຄືກຸງເທບເນາະ ຄືມະເຂືອ ໝາກອັນນີ້ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເຮົາກະສາມາດປິດກິນໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເປັນຂອງເຖົ້າແກ່ເນາະ. ຖ້າວ່າເປັນຂອງຄົນອື່ນເຮົາກະບໍ່ກ້າຄືກັນເນາະ ບໍ່ກ້າປິດຄືກັນເນາະ. ອາກາດຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເດີນທາງອອກໄປຈາກບ່ອນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເດີນທາງອອກໄປຈາກບ່ອນພັກເນາະ ໄປໄຮ່ເຂົ້າໂພດນັ້ນເອງເນາະ. ສວນອ້ອຍເນາະ ສວນອ້ອຍ ສວນອ້ອຍ ສວນເຂົ້າໂພດ.
<laughs>